เห็นใจ นะครับ รู้ใจเห็นใจนะครับใจก็สลายนะครับ เพราะถ้าเราไม่เห็นใจใจไม่สลายมันก็จะมีความพอใจกับไม่พอใจ กับความคิดที่มันเกิดขึ้นนะครับ กับ ความคิดนึกที่มันปรุงแต่งนะครับแต่ถ้าเมื่อเราเห็นใจ ใจสลายแล้ว ความพอใจที่จะเกิดกับความคิด เป็นตัวเติมเชื้อนะครับมันก็หยุดการเติมเชื้อมันก็หมด นะครับความพอใจไม่พอใจไม่เกิดขึ้น ความคิดก็ดับไป แต่ถ้าเรายังไม่เห็นใจ ไม่เห็นใจหมายความว่าเราเหมือนเราไม่เห็นธนูที่มัน วิ่งมานะครับหรือว่าลูกปืนที่มันวิ่งทางเรามาเนี่ยเราก็หลบไม่ทันนะหรือว่าหยุดไม่ได้การที่เราไม่เห็นใจแล้วมันไปผสมกับความคิด ความพอใจและความไม่พอใจมันก็จะเกิดขึ้น ไม่ว่าความคิดนั้นจะเป็น เรื่องเก่าเรื่องใหม่เรื่องเดิมเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ มันก็จะพอใจกับไม่พอใจเวลาเกิดความพอใจไม่พอใจก็เรียกเกิดกิเลส กิเลสเกิดขึ้นปุ๊บนะครับจิตก็จะเศร้าหมอง พอใจก็เศร้าหมอง นะครับไม่พอใจก็เศร้าหมอง แต่ถ้าหากเราเห็นใจใจสลายมันทำท่าจะเกิดเหมือนเมฆนะครับเมฆจะรวมตัวเป็นฝนเป็นพายุ แต่เมื่อลมพัด สลายซะก่อนก่อนที่มันจะรวมตัว พายุฝนนะครับพายุทอร์นาโดพายุ อากาศนะเมฆกลุ่มเมฆต่างๆมันก็สลายตัวก่อนที่มันจะก่อเกิดเป็นพายุ มันก็จะเป็นผลดีเหมือนกันนะครับการที่เราเห็นใจ ภายในที่มันเกิดขึ้นทางความคิด ใจมันก็จะสลายความคิดมันก็ หายไปนะครับมันก็เกิดความพอใจและความไม่พอใจไม่ได้นะครับ เพราะถ้าเราไม่เห็นใจมันคิดขึ้นมาเหมือนเมฆมันรวมตัวขึ้นมา มันก็จะตกเป็นฝน นะครับน้ำท่วมน้ำหลาก ซึ่ง อารมณ์นะครับพายุอารมณ์ ที่จะเกิดขึ้นจากความคิด เป็นความพอใจและความไม่พอใจเนี่ย มันจะทำให้เราเสียสติเสียสมาธิ นะครับ ทำให้เรานั้นเราจะสังเกตได้นะครับว่าเรา อารมณ์ไม่ดี รู้สึกไม่ดี คิดมาก นะครับหรือว่าใจไม่ดีใจที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าเรานั้นไม่เห็นใจตอนที่มันจะเกิด ถ้าเราเห็นใจเห็นความคิด นะครับเมื่อเห็นใจใจมันสลายเขาเรียกไม่เติมเชื้อทางความคิด ความคิดก็หยุดไปความพอใจไม่พอใจไม่เกิดขึ้นเหมือนเราไม่ปรุงอาหารนั่นแหละ เราจะหยิบผงชูรสเราก็ไปหยิบเกลือมาเราก็เอ๊ะไม่ใช่เนี่ยก็วาง การที่เราเห็นความคิดเห็นใจเราก็ไม่ใส่ความเค็มความเผ็ด ความเปรี้ยวความหวานลงไป แต่ว่าเรื่องของจิตใจมันมีแต่ความพอใจกับความไม่พอใจ ในสิ่งที่เราเห็นอยู่ ดูอยู่ฟังอยู่ได้ยินอยู่ ดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัสอยู่ ฉะนั้นการที่เราเห็นใจใจสลาย นั่นแหละนะครับ ความพอใจไม่พอใจไม่เกิดขึ้น ทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ก็เรียกว่าไม่เกิดกรรม ไม่เกิดกิเลส ไม่เกิดวิบาก เราจะสังเกตได้เวลาเราไปเที่ยวนะครับ เราเห็นอะไรแล้วอยากได้เกิดกิเลส เราก็จะรู้ด้วยนะว่าเราเกิดกิเลส เกิดกิเลส เกิดกรรม คิด เกิดพูด เกิดทำ เกิดวิบาก อยากจะคิดพูดทำ รู้สึกสุข รู้สึกทุกข์ เฉยๆ พอใจไม่พอใจ ยินดีไม่ยินดี ซึ่งอาการเหล่านี้เกิดจากการที่เราไม่เห็นใจ แล้วใจไม่สลายมันก่อตัวขึ้นมาเป็นความคิดเป็นอารมณ์เป็นความรู้สึก คิดพูดทำดมกลิ่นสัมผัสเกิดความอยากได้ ความโลภ ความโกรธ ปฏิฆะ ราคะ โมหะ กลัวกังวลวิตก ฉะนั้นท่านจึงให้เรานั้น เห็นใจ ใจสลาย ก่อนที่จะเอามาคิด เอามาพูด เอามาทำ นะครับ ก่อนที่จะมาเอามาให้เกิดกรรมกิริยา เราก็มอง ไปภายในอะนะครับ เหมือนเรา ใจมีความรักเมตตานะเมตตามีความรัก นะครับ ใจรักมีเมตตา หรือว่า เมตตารักใจเนี่ย เราก็จะเห็นใจ คือเราคอยดูใจไว้อะ เหมือนเราก็ดูลูกอ่อน ไม่เกิดอันตราย จะกินจะนอนจะขับถ่าย การที่เราดูใจไว้เนี่ยนะครับ ใจรักเมตตา เมตตาใจให้ใจนั้นไม่เกิดความพอใจไม่พอใจ นั่นแหละคือความรักความเมตตาที่มีต่อใจของตัวเอง ไม่มีใครทำร้ายจิตใจเราได้นะครับ นอกจากตัวเราเองที่ไม่ดูแลใจนะครับ ไม่เห็นใจแล้วใจไม่สลาย เพราะถ้าเราไม่เห็นใจใจไม่สลาย มันก่อตัวขึ้นมามีตัวมีตนมีสัตว์มีบุคคลขึ้นมา เราปล่อยปละละเลย ไม่ทำหน้าที่ ละเลยหน้าที่ในการเป็นผู้ดูแลจิตใจของตัวเอง เราก็ทำร้ายตัวเองด้วยความประมาท ด้วยความเผลอ ด้วยความขาดสติ นะครับ ด้วยความไม่สนใจ ไม่ใส่ใจ ไม่อยากจะใส่ เหมือนเราค้าขาย เหมือนเรามีลูก ถ้าเราไม่สนใจไม่ใจใส่ มันก็เกิด อันตราย เกิดการค้าขายที่ขาดทุนไม่ละเอียดรอบคอบ เหมือนกันกับที่เรามีร่างกายมีใจ ทุกคนก็จะรู้ว่าทุกคนมีใจ แต่เราไม่ได้รักษาใจเลย รักษาในร่างกายให้สวยให้งาม ให้แข็งแรง ให้ดูดี ภูมิฐาน ภูมิใจ น่ารักสวยงาม แต่เราลืมดูใจนะครับ มันก็เลย พอใจพอใจชอบใจไม่ชอบใจ ดีใจเสียใจ อาการทางใจเกิดขึ้นตลอด เพราะว่าเราไม่ได้ดูใจ มันก็เลยแตก สาขาที่เรียกว่าใจแตก แตกยอดแตกกิ่งแตกก้านไป มันก็เลยหลายใจ เห็นใครก็ชอบ เห็นใครก็รัก เห็นใครก็ถูกใจ เราจะไม่ยึดไม่ครอบครองนะครับ มันก็ทำให้เขาเรียกเสียใจ มันเสียเวลานั่นแหละ ใจมันเสียบ่อยๆ มันเสียเหงื่อมากๆ เสียแรงมากๆ มันก็จะ ทุกข์เพลียเหนื่อยนะครับ การที่เราเห็นใจใจสลายเนี่ย มันไม่เกิดความมีตัวตนของจิตใจ นะครับ ที่จะไปพอใจหรือไม่พอใจ ดีใจเสียใจสุขใจทุกข์ใจ นะครับมันก็เลยเขาเรียกสงบใจ นะครับเพราะว่าธรรมชาติของใจใจมันว่างใจมันนิ่งมันเย็นมันหยุด มันสงบอยู่แล้ว แต่พอเราไม่ได้เห็นใจใจไม่สลายมันได้ก่อตัวขึ้นมาก่อวอร์ดขึ้นมา มีเรื่องของใจ นะครับใจก็เลยมีอาการต่างๆนานาเราจะสังเกตได้ว่าเรารู้สึก ไม่สบายใจพอใจไม่พอใจ เรามองเข้าไปในใจก็เห็นใจ แล้วก็ถ้าใจมันยังไม่สลายเขาเรียกมันไม่คลายเหมือนน้ำแข็งไม่ละลาย เราก็จะรู้สึกถึงความเหน็บหนาวหัวใจความทุกข์ใจทรมานใจลำบากใจคับแค้นใจอึดอัดใจ ลำบากใจเหนื่อยใจกังวลใจ นั่นคืออาการที่มันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย นะสารพัดร้อยแปดพันเก้า แต่เมื่อใดเราเห็นใจใจสลายไปทันทีฉับพลัน เหมือนเราหยดน้ำในกระทะที่ร้อนๆ ปุ๊บเดียวมันหายไปก็เหมือนเราเห็นใจแล้วใจที่มันจะเป็นตัวเป็นตนเกิดความพอใจพอใจในอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันก็หายไป นะครับเราก็เลยยังสงบสติอารมณ์ได้ นะใจก็ยังนิ่งยังหยุดยังเย็นยังเฉยได้ ไม่เร่าร้อนไม่เศร้าหมองไม่ฟุ้งซ่าน นะครับไม่ภาวะพะวง ฉะนั้นการมอง ใจนะเห็นใจอยู่ตลอดเวลา ก็เราก็จะเห็นใจกันได้นี่มันบางครั้งชีวิตหนึ่งกว่าจะเห็นใจตัวเองใจคนอื่นหรือให้คนอื่นเห็นใจเราเนี่ยมันยากมากบางทีไม่เกิดเลยตลอดชีวิตบางทีจะเกิดตอนที่เราผิดหวังพลัดพรากสูญเสียเราเกิดแก่เจ็บตาย เราไม่มีความรู้ไม่มีงานไม่มีเงิน เราไม่มีคนรักไม่มีคน ให้คำปรึกษาคนดูแลให้ความรักความอบอุ่นเรากว่าจะเห็นใจตัวเองมันก็ช้าไม่ทันการ แต่ถ้าเราเห็นใจใจสลายตั้งแต่เนิ่นๆ ถึงเวลาเรา เกิดความเปลี่ยนแปลงพลัดพรากสูญเสียผัวเมียภรรยาสามีลูกหลานญาติพี่น้องพ่อแม่เราก็จะรู้สึกถึงความไม่เสียใจไม่ดีใจ นะครับไม่พอใจหรือไม่พอใจไม่ยินดีไม่ยินร้ายถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกติเรื่องเกิดดับเรื่องที่มันเปลี่ยนแปลงได้ในชีวิตในสังขารของสรรพสัตว์ ของวัตถุเงินทองข้าวของ ฉะนั้นคนที่เห็นใจใจสลายเนี่ยจะเป็นคนใจดีใจกว้างนะครับเป็นคนเมตตานีเป็นคนมีเมตตาเป็นคนไม่เห็นแก่ตัว ซึ่งคุณธรรมเหล่านี้เกิดจากการที่เขาเห็นใจแล้วก็ใจสลายนะครับเขาก็จะมีความรักความเมตตากับตัวเองก็จะเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งนะครับคนที่จิตใจเข้มแข็งจะเป็นคนที่มีบารมี นะครับเขาเลยมีกำลังใจ นะครับใจจะสะอาดผ่องใส จิตใจจะบริสุทธิ์สงบเย็นนะครับใจจะเป็นอิสระ ซึ่งใจแบบนี้มารครอบงำไม่ได้นะครับกิเลสวิบากครอบงำไม่ได้ ดังนั้นเราจึงต้องเห็นใจเห็นใจ ใจสลายอยู่ตลอดเวลาเหมือนเราเห็นถนนนี่แหละครับรถ เมื่อเราเห็นถนนเห็นรถเห็นทางก็ปลอดภัยการที่เราเห็นใจก็เหมือนกันแหละ นะครับเราใจมันสลาย มันไม่เกิด ความกระทบกระทั่งรู้จักหลบหลีก ใจก็เลยสบายใจนะเขาถามว่าสบายดีไหม ถ้าเราไม่สบายใจแสดงว่าเราไม่เห็นใจตัวเอง นะครับเราอยากให้คนอื่นมาเห็นใจเราไม่ได้เราต้องเห็นใจตัวเองเมื่อเห็นใจใจสลายปุ๊บ มันก็ว่างมันก็วาง มันก็เบาก็สบายผ่อนคลายโล่งโปร่ง นะครับนั่นคือการเห็นใจตัวเองและใจสลาย แต่ถ้าใจยังไม่สลาย นะครับเราจะสังเกตได้คนที่ใจแตกอย่างเงี้ยจะมีความ อิสระไปเที่ยวไหนกินไหนไปไหนได้หมดไม่เหมือนตอนที่ถูกครอบงำถูกบังคับ ให้อยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวอยู่กับสังคมแต่ถ้าคนที่ใจแตกแล้วก็เตลิดไปแต่ถ้าใจแตกดีก็คือคนที่ เห็นใจและใจสลายนั่นเขาเรียกว่าแตกดีนะครับก็เป็นในทางที่ดีแต่คนที่ไม่เห็นใจและใจแตก นะครับ นะครับใจสลายก็คือคนที่มีทุกข์แล้วไปหาที่ดับทุกข์แต่มันจะไม่ดับทุกข์แต่จะไปเพิ่มทุกข์ขึ้น นะครับเป็นเพิ่มภาระเพิ่มปัญหาเหมือนหนีออกจากบ้านก็ไปติดเพื่อนติดสิ่งเสพติดได้ผัวได้เมียได้ลูกได้หลานภาระปัญหาตามมาเยอะแยะมากมายไม่เรียนอย่างเงี้ย หนีงานแต่คนที่เขาเห็นใจ เห็นใจใจสลายเนี่ยเขาจะ มีสติมีสัมปชัญญะมีสมาธิมีศีลมีธรรมก็จะไปในทางที่เจริญเกิดประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานนะครับคนทั่วไปในตกอบายไปติดอบายมุขอบายภูมิ นะครับนั่นคือสาเหตุว่าทำไมคนที่ เห็นใจกับไม่เห็นใจมันต่างกันก็เหมือนคน ที่เห็นใจแล้วก็คือคนที่ เหมือนคนบวชแล้วอะนะครับบวชแล้วสุขแล้วนะคนที่ยังไม่เห็นใจยังดิบอยู่ก็ยัง มีเรื่องที่จะให้ขมขื่นฝืนใจ คับแค้นใจอยู่ ฉะนั้นให้เราเห็นใจ เมื่อเห็นใจใจสลายนะครับก็เป็นการ เว้นทุกข์ที่มีก็จะดับไปทุกข์ที่เกิดจะไม่เกิดไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น นะครับความประโยชน์สุขทรัพย์ที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบันและอนาคต แต่คนที่ไม่เห็นใจใจไม่สลายนี่มันชนตลอด นะครับทำ มีตัวตนมันชนตลอดมีปัญหาตลอดมันเอาเรื่องตลอดมันก็เลยได้เรื่องเกิดปัญหาก็เพราะว่าไม่เห็นใจ มันก็เลยจะหาแต่อย่างที่ คิดอย่างที่อารมณ์เกิด พอใจพอใจซึ่งมันก็ทุกข์หมดเลย สู้กันที่เราวางความพอใจความไม่พอใจเดินสายกลางนะครับการเห็นใจใจสลายเนี่ยเป็นการเดินสายกลางพอใจก็ไม่เหวี่ยงไม่พอใจก็ไม่เหวี่ยงสงบสำรวมเรียบร้อยนะครับไม่ว่าผัวเมียถ้าเรียบร้อยลูกหลานเรียบร้อย เราก็อุ่นใจเราก็สบายใจไม่ต้องคอยห่วงหน้าห่วงหลังไม่ต้องคอยภาวะพะวงว่าเขาจะไปอะไรทำอะไรเขาก็ตัวเองรอดได้ คนที่เห็นใจใจสลายเนี่ยจะเอาตัวใจรอดได้นะครับ ใจจะไม่ทุกข์กับคำพูด ชาวบ้านหรือใครๆเพราะรักษาใจอยู่นะเหมือนคนมีความรู้เขาจะว่าเราพูดไม่ เป็นพูดไม่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เขาจะว่ายังไงก็แล้วแต่ถึงเวลาเราอ่านออกเขียนได้เพราะเรามีความรู้อยู่กับตัว การที่เราเห็นใจใจสลายเราเจอทุกข์ จากความเกิดแก่เจ็บตายความโศกเศร้าคำพูดลำพันธ์ความไม่สบายกายไม่สบายใจ ความพอใจความไม่พอใจที่เราเกิดขึ้นจากโลกธรรม มีลาภไม่มีลาภมียศไม่มียศ สุขทุกข์สรรเสริญนินทาเนี่ยเราก็ วางได้เฉยได้ไม่หวั่นไหวไม่เศร้าหมองหรือว่าเป็นเรื่องปกติของชีวิต มีบ้างไม่มีบ้างได้บ้างเสียบ้างสุขบ้างทุกข์บ้างดีบ้างไม่ดีบ้างเราก็เจอคนมีกิเลสมีกรรมมีวิบากแต่เราไม่เป็นกิเลสกับเขา ไม่เป็นกรรมไม่เป็นวิบากกับเขา เมื่อเราเจอคนที่ทำผิดเราก็ไม่ผิดกับผิดกับเขา การที่เรารักษาใจโดยการเห็นใจ นะครับเห็นใจใจสลายเนี่ยทำให้เราสะอาดตลอดเราเรียกใจมันชำระตัวเองตลอด ชำระความพอใจความไม่พอใจออกจากใจ นะครับเมื่อเราชำระร่างกายตลอดเช้าเย็นเราก็จะไม่เหนียวตัว การที่เราชำระใจเนี่ยทำให้ใจเราผ่องใส คนที่ใจผ่องใสแล้วไม่ตกอบายมีแต่ประโยชน์สุขสันตินิพพานตลอด ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายนะครับ การที่เราบอกว่าให้รักษาใจ ก็คือการที่เราเห็นใจแล้วก็ ใจสลายนะครับจะเป็นการรักษาศีล นะเป็นการละทุจริตเป็นการมีสมาธินะละนิวรณ์เป็นการมีปัญญาสว่างไสวละความโมหะความหลง นะครับฉะนั้นการที่เรามีสติอยู่ระลึกอยู่เห็นใจอยู่เมื่อเราเห็นใจอยู่ใจสลายอยู่ก็เหมือนเราขับรถเห็นทางอยู่นะครับเราก็จะปลอดภัย ชีวิตเราใน โลกในชีวิตไม่ว่าทางโลกทางธรรม เมื่อเราเห็นใจอยู่ใจสลายอยู่เนี่ย มันว่างมันว่างมันโล่งมันโปร่งมันเบามันสบายทุกอย่างราบรื่นเรียบร้อยไปหมดนะครับเพราะว่ามันไม่ติด ทุกอย่างที่มีปัญหาชีวิตเราจะสังเกตได้ว่าเกิดจากการที่เราเป็นซะเองตัดสินใจผิดเข้าใจผิดรู้ผิดเห็นผิด นะครับเพราะว่ามัน ดีใจเกินเสียใจเกินพอใจไม่พอใจก็โดนหลอกก็เลยโดนความพอใจความไม่พอใจความโลภความโกรธความหลงมันหลอกแต่ถ้าเรา เห็นใจใจสลายเราจะไม่โลภไม่โกรธไม่หลงไม่มีใครมาหลอกงานหลอกเงินหลอกชีวิตหลอกสังขารเราได้ไม่มีใครทำร้ายทำลายเราได้ นะครับเราก็จะปลอดภัยเป็นอิสระและมีความสุข นะครับฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย เห็นใจ นะครับเห็นใจ ใจสลายนั่นแหละจึงจะว่างจึงจะหลุดพ้นจึงจะเป็นอิสระ จึงจะเป็นตรงตัวเองนะครับจึงจะมีความเชื่อมั่น มั่นใจได้ เกิดความมั่นคงเกิดความมั่งคั่งเกิดความสุขสะดวกสบายในชีวิตก็เพราะใจนี่แหละแต่ถ้าใจมันเสียศูนย์ก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกันเสียหมดทุกอย่างแต่จะได้ก็เสียแต่คนที่เห็นใจใจสลายแล้วดูเหมือนไม่ได้อะไรก็จะได้ทุกอย่างเหมือนกันนะครับมันก็ต่างกันตรงนี้ นั้นให้เห็นใจใจสลาย ก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขสันตินิพพาน โดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนนะครับเห็นใจใจสลาย